พี่ติ๋มทีวีพูลนะคะก็มาในนามของผู้ที่ใช้จริงตัวเครื่องดื่มโรเซ่ฉะนะคะมันประกอบด้วยสมุนไพรถึง6ชนิดตัวหลักๆเลยก็คือเซียนจาเซียนจานี่มันช่วยย่อยอาหารนะคะตัวนี้ทานไปแล้วจะรู้สึกว่าเราเบาท้องพุงจะยุบไอสิ่งที่มันหมักหมมอยู่ในลำไส้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือไขมันทั้งหลายเนี่ยมันจะถูกย่อยออกมาด้วยกุหลาบมันก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายมะตูมมันแก้ร้อนในกระเจี๊ยบมันลดความดันโลหิตใบหม่อนมันลดน้ำตาลในเลือดมะลิมันแก้ร้อนในค่ะแล้วก็ดับพิษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทั้ง6ตัวเนี่ยมันผสมกันปุ๊บมันจะได้เครื่องดื่มชงร้อนที่มีคุณภาพอย่างดีช่วยให้เราดีท็อกซ์ร่างกายเราขับของเสียออกไปนะคะใครสนใจตัวพี่เองได้ลองแล้วแล้วก็รู้ว่ามันดีก็อยากจะบอกต่อมั่นใจว่าต้องชอบชอบเสร็จแล้วเนี่ยให้บอกต่อกันนะคะนอกจากนั้นเรายังทำธุรกิจได้ด้วยเราจะได้มีเพื่อนได้เที่ยวได้ดังมีเงินนะคะได้สุขภาพที่ดีสำคัญมากค่ะ